โอ้ย ลูกหล่า บ่ต้องห่วงพ่อกับแม่เด้อ พ่อกับแม่อยู่ทางนี้สำบายดีคือหยังนี่ลูก ให้บักหล่าเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่พุ้นล่ะ เออ บ่เป็นตามาก็บ่ต้องมาดอก มันเปลืองเงินค่ารถ เฒ่า เจ้าว่าวันแม่ปีนี้ลูกเฮาสิโทรมาหาบ่
อ๋อ คือปีก็โทรมาอยู่เด้ล่ะ
เพราะว่างานยุ่งยุ่งดีล่ะ มันสิมีเวลาโทรบ่น้อ ลูกก็ได้ เทิงข้อยก็ย้านลูกเป็นห่วงเฒ่าเอ้ย เฮาก็ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ซุมื้อซุมื้อ ย้านลูกเป็นห่วง
เออ ก็เป็นห่วงตัวเนาะ
มื้อนี้ข้อยก็ว่าสิชวนเจ้าไปเสียหญ้าเด้เฒ่าพุ้น เสียหญ้าไปถ้าปลูกแตง บัดหาลูกเฮามา พอสิได้ให้มันกินแหน่ซั้นดอก ข้อยก็เอาโทรศัพท์ไปนำอยู่ดอก หาลูกโทรมาก็ได้เนาะเฒ่าเนาะ
เออ ไปจักคราวเถอะล่ะ
เออ ไปจักคราวก่อน ฝนก็สิตก จักว่าสิแดด จักสิฝน ไปเฒ่าไป
ก็สิพอดีแต่ปลูกแล้วฝนตกใส่
ไป โอ้ มื้อใดก็ฮ้อนก็เอาอยู่นี่ล่ะ เสียงโทรศัพท์ ว่าแม่นลูกโทรมาบ่เฒ่า
รับเบิ่ง
อุ๊ย แม่นอีหลีเฒ่า ลูกโทรมาอีหลี
มาก็รับเบิ่งเด้อ
ฮัลโหล โอ้ย แม่ละว่ามันสิบ่โทรมาแม่ลูก เป็นจั่งใดวันแม่นี่บ่ได้มาบ่ เฮ็ดงานอยู่บ่ลูก โอ้ โอ้ เฮ็ดงานเด้อลูกเด้อ อวยพรวันแม่ติ จ้า โอ้ย ลูกหล่า บ่ต้องห่วงพ่อกับแม่เด้อ ให้บักหล่าเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่พุ้นล่ะ เออ บ่เป็นตามาก็บ่ต้องมาดอก มันเปลืองเงินค่ารถ จ้า พ่อกับแม่อยู่ทางนี้สำบายดีคือหยังนี่ลูก บ่ได้เฮ็ดอิหยังเอาโลด พ่อกับแม่ก็พากันนอนเล่นอยู่เถียงนี่ล่ะลูก หล่าบ่ต้องเป็นห่วงเด้อ พ่อกับแม่บ่ได้เฮ็ดอิหยัง บ่ได้ทุกข์ได้ยากดอก จ้า เออ ก็ให้บักหล่านั่นอยู่ดีมีแฮงเด้อลูกเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อลูกเด้อ เงินนั่นก็ฝากมาก็บ่ต้องฝากมาหลายดอก จ่งไว้ถ้าใช้นำเจ้าของนั่น เออ มาอวยพรวันแม่ซื่อๆ แม่ก็ดีใจแล้วล่ะลูก พ่อกับแม่ก็สำบายดี บ่ได้เฮ็ดหยังดอก จ้า เอาแค่นี้เนาะลูกเนาะ สำบายดีเด้อลูกหล่าเด้อ เฒ่า ว่างหั้นข้อยบอกลูกว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดอิหยังเด้ ว่าพ่อกับแม่บ่ได้เฮ็ดหยังดอก นอนอยู่เถียงนี่ล่ะว่าซั่น ข้อยย้านลูกคิดนำเฮาแหมเฒ่า
นอนเล่นอยู่เถียงว่าติ
เห็นสิบอกว่าพ่อกับแม่ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ยุ่งยากอยู่ทางบ้านพี้ล่ะ ข้อยก็ย้านลูกคิดนำเฮาแหมเฒ่า
แม่นตั๊ว
บ่เป็นหยังดอกเนาะ เฮาบอกเพื่อความสำบายใจเนาะเฒ่าเนาะ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็จั่งซี้แหล้ว ก็คิดนำลูก ย้านลูกบ่สำบายใจ ย้านลูกคิดนำ ย้านลูกเป็นห่วง
ลูกก็ย้านพ่อแม่เฮ็ดเวียกหลายซั่นแหละ
เออ เขาก็คิดนำเฮานั่นล่ะเฒ่า เอา ไปเฮ็ดไปคือเก่าหั่นล่ะเฒ่าเฮา